อุ้ยรถคุณยายมาส่งแล้ว
ไอ้นี่พังครับกล่อง ECU มันระยะ
อ๋อไอกล่อง ECU โอเคละเรื่องสตาร์ทเนาะตอนนี้แอร์ได้แก้ไหม ไม่ได้แก้ไม่เป็นไร
แอร์ไม่ได้แก้เดี๋ยวไปตรงร้านแอร์
แอร์น้ำไหลไม่เป็นไรช่างน้อยยังไม่ได้ทำเดี๋ยวเราเอาไปเข้าร้านแอร์อีกทีนึง
มันไม่ใช่หยดมันไหลโจกโจกเลยเปียกเลยโอนไปเลยค่ะล่วงหน้า
เข้าใจว่ามันน่าจะ
20,000 เพราะเดี๋ยวก็เสียอีก ทำอะไรเอ่ย
เดี๋ยวเก็บมะเขือพวงหน่อยเพราะว่า มีอารมณ์
ฮะมีอารมณ์อะไร
อยากจะกินแกงเนื้อมะเขือ
ไม่ค่อยดกเท่าไหร่หรอกนะ
ดกอยู่นะพอได้อยู่นะคุณรัชนี ตัดเขาสวยๆเนี่ยเขาเรียกว่ากำลังกิน
ตัดใบนะบ่ไอ
แต่งไปน้ำ
ดูเขาเก็บมะเขือพวงได้ใบมาเพียบเลย
เช้าๆเงี้ยเราได้ตื่นมาเก็บผักในสวนเนี่ยมันก็เป็นความสุขชนิดหนึ่งนะคุณรัชนีนะ
อืมใช่
ความสุขที่อยู่ใกล้ๆตัวความสุขที่เราได้กินสิ่งที่เราปลูกไว้อะ อย่าไปอยากกินสิ่งที่เราไม่ได้ปลูก <laughs> มันก็เป็นทุกข์ถูกไหม
อืม
ไอ้ที่เราปลูกไว้กินไปเถอะ อร่อย อร่อยนัก
แต่หน้านี้ก็อยากกินกะหล่ำผัดน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยนะ
เนี่ย คุณไปที่เมืองแม่ฮ่องสอนเลยไป เขาปลูกกะหล่ำเป็นสวนใหญ่เลย
อยากกินในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากปลูกไม่ได้ปลูก
แต่ชาวบ้านเขาก็ปลูก
ค่ะก็อุดหนุนกัน
แต่มันก็ทำให้คุณ ยุ่งยากวุ่นวายนิดนึง ผมว่าได้แกงเนื้อหนึ่งหม้อด้วยนี่
หนาว ข้างบนสุดอะพี่โจ้ ถึงไหมโอ้มะเขื
ถึงจะ
อสูงนะ
ไปเอาไม้มาหน่อยจะได้สอย
<laughs>
ไปหาไม้สอยมาหน่อย
อันนี้แหละนะเขาเรียกว่าสอยมะเขือกินนะ
เชื่อใจสาวเพชรบุรีเธอนะคนนี้น้องพูดจากใจ จะดูแลจนถึงวันตายสาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้ง
สาบานก็ได้
วันนี้เราได้สายบัวมาจากตลาดนะคะเนื่องจากว่าสายบัวในบ้านเรามีประมาณ3สายค่ะ ยังไม่พอกินนะคะ เราก็เลยไปซื้อมาถุงละ20เอง นิดเดียว ถูกไม่ใช่นิดเดียวราคาไม่แพงแต่ว่าได้เยอะมาก เดี๋ยวจะแกงสายบัวนะคะอันนี้เป็นสูตรอีสานหรือสูตรภาคกลาง
สูตรอีสาน
เป็นยังไงอะ
แกงใส่น้ำปลาร้า
เหรอ ไม่ใส่กะทิ
ไม่ใส่ค่ะ
แล้วใส่ไก่หรือว่าใส่ปลาทู
ใส่ปลาทู
โอ้
คุณยายชอบ
อ้าวนี่เริ่มต้นจากการ ต้มสายบัวก่อน เอาน้ำน้อยๆนะคะคลุกคลิก
น้ำจากสายบัวมันจะออกพอน้อยๆนี่เดี๋ยวสายบัวยุบลงไปนี่น้ำออกจากสายบัวเยอะเลย
แล้วก็ตำพริกกระเทียมใส่ใช่ไหม
ใช่ เทียมหอมแดง
พริกกระเทียมหอมแดง
ใส่ใบมะกรูด
เริ่มร้อนแล้ว เราใช้ปลาทูนึ่งนะคะ เอายังไงแกะ อ๋อต้องแกะเนื้อ
แกะเนื้อ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะมีก้างยากกินลำบาก
เคยเห็นแต่เขาใส่เป็นตัวเนาะ
มันมีก้างไงมันจะกินลำบาก
อ๋อเราก็ใช้วิธีการแกะเนื้อ ออก แล้วก็ ตัวก้างใหญ่ก็ตรงกลางก็เอาออก สุกเร็วมาก
สุกเร็ว
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
เอาปลาทูลงไปเลย แล้วปรุงรสไหม
ยังเดี๋ยวใส่น้ำปลาร้า
ยังนะคะ เดี๋ยวปรุงรสทีหลัง
ปรุงแล้วใส่น้ำปลาร้านี่
ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าแม่ทองนาคจ้า โอ้ยน้ำบัวออกเยอะจริง
จริง
ต้องใส่กลุกคลิกจริงๆนะคะ หอมมาก โอ้ยหิวเข่า โอ้โห แม่ครัวเพชร ไปที่ท้ายสวนถึงได้ใช่ไหม
ใช่
หน้าบ้านไม่มีเลยอ่ะ
หน้าบ้านไม่มีใช่ไหม
ต้องเอามาโรยแล้วแหละเนาะ
ท้ายสวน
มันท้ายสวนมันไกลอ่ะ
อุ้ยเยอะนะท้ายสวนเยอะมากเลย
เหรอ มันมีแก่ๆก็เอามาโรยหน้าบ้านไกลเกิน เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ แกง สายบัวใส่ปลาทูสูตรน้ำปลาร้าแม่ทองนาคนะคะ
เรียบร้อยกินได้
อุ้ยรถคุณยายมาส่งแล้ว ได้แล้วเหรอสวัสดีค่ะ ลองดับเครื่องดูหน่อยสิดับเครื่องหน่อยค่ะ เอ้ย2 สัปดาห์ผ่านไปช่างน้อยทำให้มันติดขึ้นมาได้ โอ้โห เสียงแน่นมาก
กล่องพังครับ
กล่อง ECU ใช่
ครับ
อ๋อกล่องพัง
ฟิวขาดหรือว่าไม่เลย
ไอซีไม่ มันระยะมันนานอ่ะ
อ๋อ อ๋อมันเก่า
ใช่มันแล้ว มันได้เลยครับ
อ๋อก็คือเปลี่ยนกล่อง
เปลี่ยนซ่อมครับ
ซ่อมเหรอโอ้โหช่างน้อยก็เก่งมากนะไม่เปลี่ยนง่ายๆนะ
ถ้าเปลี่ยนก็เป็นหมื่นดีครับ
เหรอ
หายากด้วย
<laughs> หายากด้วย
หายากด้วยโอ้โห
รุ่นนี้หายาก
เขาเรียกกล่องอะไรนะพี่ตุ๊ก
ECU
ECU
ใช่ตัวควบคุมอ่ะ
อ๋อ มาแล้วรถคุณยาย
ผมมีเบอร์แล้วนะเดี๋ยวเอารถ
มาแล้วเจ้าของรถ2 อาทิตย์ 2,000
โอ้ย ช่างน้อยสักอย่างสบาย
ช่างน้อยสักอย่าง
ตอนนี้วิ่งถึงตรงไหนโกลกเลยเนาะ
<laughs>
อ๋อ
แล้วไอ้น้ำหยดหยดอ่ะน้ำแอร์
เออ
ไม่มันไม่ได้เข้าข้างในครับ
อ่า
น้ำแอร์
มันเป็นเพราะอะไรอ่ะช่างน้อย
แต่ที่เกมนี่ ไอ้นี่พังครับกล่อง ECU มันระยะ
อ๋อไอกล่อง ECU โอเคละเรื่องสตาร์ทเนาะตอนนี้แอร์ได้แก้ไหม
ไม่ได้แก้ครับ
ไม่ได้แก้ไม่เป็นไร
แอร์ไม่ได้แก้เดี๋ยวไปตรงร้านแอร์
แล้ว
อ่า
เกความร้อน สายหลุดครับ
อ๋อสายมันหลุด
นี่ขึ้นปกติแล้วครับ
เกจความร้อนสายหลุด
โอเค แก้ความร้อนไม่ขึ้นก็เพราะว่าสายมันหลุด
ใช่
แล้วก็ที่มันดับเพราะว่ากล่อง ECU
กล่อง ECU
ตอนนี้ไอ้เรื่องที่
และซ่อม เปลี่ยน IC
แถมน้ำมาด้วยน่ะ
แอร์น้ำไหลไม่เป็นไรช่างน้อยยังไม่ได้ทำเดี๋ยวเราเอาไปเข้าร้านแอร์อีกทีนึง
ช่างน้อยจัดไป
ไม่ได้ใช่
มันไหลออกจาก
มันไหลเยอะเกิน มันไม่ใช่หยดมันไหลโจกโจกเลยเปียกเลย
เข้าใจว่ามันน่าจะตันอะไรก็ไม่รู้นะ
น่าจะมีการตันนะคะ
โอเคช่างน้อยครับโอนไปที่ไหนครับ
แต่พัน
โอนไปเลยค่ะล่วงหน้า 20,000
เออ
<laughs> เพราะเดี๋ยวก็เสียอีก ไปแล้วค่ะไปกินยาก่อนนะคะ
กินยาก่อน
ไปมัน
โหแต่งตัวเข้ากับหน้าหนาวมากเลย
เหรอ
โอ้ย
เออ
หนาวแล้วก็ปวดขาหาที่พิงไม่มี
<laughs> บ่นหนาวแล้วก็ปวดขา
กินหน่อย
เอาไหมยาหนูไปเอาให้ เอามาแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะไปนอนอยู่ห้อง
อ๋อจะกลับห้องเลย
บ้านใหญ่มัน
มันอุ่นอ๋อค่ะค่ะค่ะ
ล่มมันหนาว
โอ้เสื้อหนาว2 ตัว 3 ตัวเอาไป <laughs> คุณยาย
หอบมาพร้อม โอ้ย รู้จักว่ากรุงเทพมันหนาวหน่อยๆอยู่
ผมทำเองนะ
มันกินหนาวแท้หรือว่ามาหนาวแท้เลย
อร่อย
ไหนพ่อดูข้าวแม่ดิทำไม เอาปลาไปน้อยจังอาจารย์
จะ
เหรอ
กินคำนี้ละ
ทำไม กินน้อยไปหรือเปล่า
บ่น้อยหรอกคำนี้
โอ้โหนี่พนักงานเสิร์ฟอาหารเลยครับ พนักงานเสิร์ฟอาหาร
หรือว่าอันจนว่าหญ้าเหี่ยวจังไหนว่าสิหนาวนี่ไหม
เอ้ามันอากาศมันหนาว
มันแดดไหม
มันแดดมันหนาว
แม่เขาบ่นปวดขาแต่เช้าเขาบอกมันหนาวแต่พ่อบอกว่ามันเหี่ยวแล้วเนี่ยย่าเนี่ย
เออ
ไปถามดูซิว่าหายปวดยัง
กินเพิ่งกินยา เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นแม่
ไป
นะ
เอาไม่มา
พอไหมแม่เอาอีกไหมเอาอย่างอื่นอีกไหม
แกงสายบัวนี่แหละแม่อร่อย
พอแล้ว
แกงสายบัวปลาทู
กินก็ได้กินยา
พอทุเลาไหม
ปลาดุกบ่มีเด้ปลาดุกมึงเบิดแล้ว
เริ่มทุเลาไหม
ไม่กินเลย
แม่
นะ
เริ่มทุเลาเปล่า
เดี๋ยวมันไม่ทัน
เดี๋ยว
ดีกว่านาน
ก็ดีขึ้น
คือเขาเป็น
ตอนนี้ต้องกินยา
เจ้าบ่ไปติ
อะไร
ไปไหน
คือไม่กินยา
เดี๋ยว ชวนเดี๋ยว
เอาสิพาไปอัน
บ่ หนาวบ่ไปไหน
หนาวไม่ไปไหนห้างก็ไม่ไปเนาะ
ไม่ไป
คือเย็นแล้วปวดขา
จ้า
ไม่หรอกเดี๋ยวก็กินยาแต่นี้เขาไม่ได้
ทำไมปวดอ่ะอยู่ๆก็หนาววันที่หนาวปวดปุ๊บเลยหนาวปุ๊บปวดปั๊บ
ก็ไม่ มันก็ส่วนหนึ่งมันก็เป็นโรคของเขานั่นแหละเนาะคนเฒ่าคนแก่ ส่วนที่สองก็คือไม่ได้กินยาไง
ทำไมไม่กิน
ก็อาจจะคิดว่าหายไปแล้ว
กินมาเมื่อคืนนี่ ทุ่มหนึ่ง
อ้าวกินแล้ว
มันนี่เขาเช้ามาไม่กิน
อ้าว
อ๋อเมื่อคืนกินทุ่มหนึ่ง
กินมาทำไมโค่น
แต่เมื่อคืนก็ปวดอยู่
ปวดตะคุณนวดให้มาตามรถมาเนี่ยที่ละน้อยละน้อย
แล้วทีนี้เมื่อเช้าก็ปวดอีก
เมื่อเช้านี้มันถูกหนาวก็ปวดนักเขาเลย
พอปวดก็ต้องกินยาเลยตอนนี้แม่เขาไม่กินยา
เดี๋ยวค่อยกินบ่อยแค่ไหนอะคะยา
มันกินได้เวลาปวดกินได้ หมอเขาก็ให้มาเพื่อ แก้ปวดอยู่แล้ว แต่ปวดเพราะมันเป็นโรค ส่วนหนึ่งใช่ไหมล่ะ
โรคเจ้าของ
ตอนนี้ก็ต้องกินยาถ้าไม่กินยามันก็ไม่หายมันก็จะปวดไปเรื่อยๆตัว เอาก็เป็น โรคไข้ไข้เจ็บก็เป็นอย่างสิตัวเนาะ เดี๋ยวก็ดีแม่
ปวดจนร้องไห้เลยเหรอแม่
โอ้ยเมื่อเช้าร้องไห้เลย
ปวดมากเลยใช่ไหมปวดทนไม่ไหวใช่ไหมคะ
ปวดแต่ไม่ยอมกินยาถ้าปวดมันก็ต้องกินเลย
จ้ะ ว่ากินแล้วมาแต่ไม่โคแล้วเขาเลย
อ๋อ
เขาเช้าเลยไม่อยากกินอีก
เขากินกี่ชั่วโมงครั้งหนึ่งไหนขอดูยาหน่อยสิอันนี้ใช่ไหมแม่
จ้ะ
เดี๋ยวดูกินทุกกี่ชั่วโมงนะ
พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฟังฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ ภาพความลำบากยากไรยังจำฝังใจไม่มีวันลืมเลือนคอยปลอบใจจำย้ำเตือนจะกี่ปีเดือนไม่คิดทอดใจ จนฟ้าเปิดทางเห็นแสงสว่างส่องมาไกลๆกอดฝันวันถึงเส้นชัยหอบกลับคืนไป ให้คนที่บ้าน กินข้าวรวมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง แววตาเต็มด้วยความหวังรอยยิ้มเฮฮาประสาบ้านบ้าน พื้นดินแห่งนี้แม่ธรณีคุ้มครองป้องกัน อวยพรให้ลูกให้หลานเหนียวแน่นผูกพันดังปั้นข้าวเหนียว นับตั้งแต่วันนี้ไป ขอมอบหัวใจไว้ที่บ้านนาเรา ดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าทดแทนคำข้าวที่เลี้ยงเรามา ตั้งใจแน่นหนักคือตอบแทนคุณบิดรมารดา ชีวิตน้อยๆของข้าไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้